อัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่าและก็พี่จีซูกันบ้างค่ะคลิปนี้นะคะ วันนี้ค่ะมีความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่านะคะ ออกมาจากทางเว่ยป๋อของน้องลิซ่านั่นเองค่ะ โดยล่าสุดนะคะน้องลิซ่าได้มาอัปเดตนะคะ กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ของเซลีนผ่านทางเว่ยป๋อค่ะวันนี้ โดยแคปชั่นเอ่ยภาพเอ่ยนะคะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่ามีการบอกเพิ่มเติมค่ะว่าเซลีนนะคะเว่ยป๋ออย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะแม่แม่จีนนะคะ เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าคิดถึงน้องลิซ่าหนักมากอวยพรขอให้สุขภาพดีกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีบางคนค่ะถามว่าทำไมไม่มาหาเราบ่อยๆบ้างนะคะ เรียกว่าแม่จีนค่ะคิดถึงหนักมากเลยนะคะ น้องลิซ่าอัปเดตจากทาง PENSHOPPE นั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะ ปล่อยตัวอย่างนะคะ PENSHOPPE TV นะคะ take 2ค่ะ ที่จะมีการ stream ให้ได้รับชมกันนะคะ โดยล่าสุดค่ะทาง PENSHOPPE ได้ออกมาประกาศว่า คุณไม่สามารถปฏิเสธคนโปรดของคุณลิซ่าได้ PENSHOPPE นำเสนอลิซ่าทาง PENSHOPPE TV take 2รับชมการ stream ครั้งเดียวฟรี 1 ชั่วโมงกับลิซ่าในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ เวลา 4 PM บน Facebook PENSHOPPE นะคะ ดังนั้นค่ะเพื่อนๆนะคะ สามารถไปกดติดตามแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีการเปิดเผยค่ะผ่านทาง PENSHOPPE Facebook นะคะเพื่อนๆ วันที่ 19 ธันวาคม 64 ค่ะ เดี๋ยวแอดมินค่ะจะสอนเข้าไปตั้งวิธีนะคะ เพื่อที่จะให้มันแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไม่พลาดนะคะ โดยลุคนี้ของน้องลิซ่านะคะ ก็คือน่าจะเป็นการถ่ายทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกับพิธีกรท่านหนึ่งนั่นเองค่ะ เรียกว่าน่าติดตามชมมากๆเลยนะคะ น้องลิซ่าสวยมากๆเลยค่ะ ยังไงค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะสำหรับ PENSHOPPE ค่ะ 19 ธันวาคม 64 ค่ะ และล่าสุดค่ะวันนี้เองนะคะ 14 ธันวาคม 2564 ค่ะ ทาง Tokopedia นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยคลิปสั้นๆนะคะ เป็นโฆษณาของ Tokopedia ของสาวๆ BLACKPINK นั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนี้ชุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งอย่างของน้องลิซ่านั่นเองค่ะ และล่าสุดนะคะสำหรับเพลง SG ค่ะ ของ DJ Snake นะคะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะ อัปเดตยอดวิวนะคะ วันที่ 14 ธันวาคม 2564 สิ้นสุดเวลาประมาณ 17:29 น.ของประเทศไทยเราเท่านั้นค่ะ ยอดวิวเพลง SG นะคะอยู่ที่ 99,177,481 ครั้งไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะ100 ล้านแล้ว เดี๋ยวจะได้เฉลิมฉลองโปสเตอร์ใหม่กันแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปปั่นวิว และก็เข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ อัปเดตคลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามชมค่ะ PENSHOPPE นะคะ 19 ธันวาคม 64 ค่ะ เดี๋ยวน้องลิซ่านะคะจะมีการออกมาสัมภาษณ์อะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวรอติดตามวันนั้น ความเคลื่อนไหวล่าสุดก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ